สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดียามแลงครับพี่น้องครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี กับลูก
ครับ
มาตรวจความเรียบร้อยบนคฤหาสน์ปิดปั๊มน้ำสระว่ายน้ำให้บอสนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศ
พ่อ
เริ่มค่ำพี่น้อง อากาศดีนะครับผม นะครับอากาศดี ไม่มีฝนมาสี่มือแล้วครับผม ไปปิดปั๊มน้ำก่อนนะลูกเอาอะไรไหมลูก อากินอะไรลูกแซ่บไหม
คือว่า
กินข้าวโพด <laughs> นะครับ มาตรวจความเรียบร้อยครับพี่น้องครับปิดระบบ ดู ระบบน้ำระบบไฟ นะครับ นี่กับมือนี่ก็ไฟตกวันนี้พี่น้อง
อร่อยมากเลยนะ
ไฟตกก็ได้โทรหาการไฟฟ้าเพิ่นมาเบิ่งให้แล้วนะครับผมหาคาเฟ่ นะครับคาเฟ่เพิ่นเฮ็ดกำลัง พากันเร่งมือเฮ็ด คุกกี้กันนะครับผมเต็มเลยนะครับพี่น้องครับ ปันกับไฟดับอันนี้ โทรหาการไฟฟ้าออกมาด่วนก็ขอบคุณการไฟฟ้านะครับผม ที่มาดูให้เร็วมากนะครับผม ฟิวขาดพี่น้องฟิวขาดฟิวขาดอยู่ต้นทางนะครับผมเพิ่นก็มาเบิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ ดีครับพี่น้องครับ เสียงนก เสียงนกห้องว่าการทำความสะอาดก็ต้องอาบความบ้านนะครับผม เดี๋ยวปิดปั๊มหน้ากันพี่น้อง น้ำเราต้นนึง น้ำก่อนครับผม ครับผม ครับผม เทสไฟเทสไฟ นะครับ
อากาศมากเลย
ครับผมอ่าไปใกล้นะลูก ครับพี่น้อง งานก็เริ่มยาวแล้วนะครับผมเดี๋ยว ก็จะได้ให้ช่างมาตัดแต่งกิ่งนะครับ สวยงามเสมอนะครับผม เดี๋ยวเบิร์ดฝนจะได้ทาสี ทาสีใหม่ครับพี่น้องครับกลมๆนี่นะครับผมเดี๋ยวจะได้ทาสีใหม่นะครับผม มันเริ่มดำแล้ว นะครับเบิร์ดฝนนี่แหละนะครับ ครับ
ตอนตัวตัวนี้เริ่มวางแล้วอ่ะ
ครับผม ส่วนนี้ใบไม้ขึ้นโลนพี่น้องส่วนนี้ช่วงฝนตกดู เป็นไซเกาหลีนะครับอันอันนั้นเป็นไส้อันไส้อินโดพี่น้องด้านนอกไส้อินโด โรยลงได้ซาก็ได้มาเก็บกวาดออกพี่น้องครับเอาตะแกรงมาซ้อนออก นะครับซ้อนใบออกทิ้งนะครับผม แล้วก็ใส่ปิ้งที่เราพี่น้องน้ำใส่ปิ้งเหมือนเดิมนะครับ ครับผม
อากาศดีมากเลยอ่ะ
อากาศดีมากเลยเหรอลูก <laughs> อากาศดีมากเลยครับพี่น้องครับ มา ตรวจตา นะครับ ครับจะเดี๋ยวมาตัดหญ้าพี่น้องหญ้าเงาเร็ว เดี๋ยวสร้างมาตัดหญ้า อากาศดีนะพี่น้อง นะครับสวัสดีเอฟ
พ่อ
ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม นะครับ กลับมาอัปเดตเรื่อยๆพี่น้องครับมาอัปเดต ตรวจความเรียบร้อย บ้าน ใหญ่นะครับผม ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินมาโดยตลอดครับพี่น้องครับ นะครับผม เบิ่งไว้ตรวจตาไว้ให้บอสนะครับผมในวิดีโอเขาก็แจ้งบอสเพิ่นไปนะครับ อ่า เดี๋ยวปิดปั๊มน้ำก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม ท่านได้ก็มีเหตุงานประจำพี่น้องครับมีงานประจำคือเย็บผ้านะครับผม ท่านได้มีงานประจำเย็บผ้านะครับผมเย็บผ้าแล้วครับแบ่งเวลามาเบิ่งสระว่ายน้ำ นะครับผมก็นอนดึก นอนดึกตื่นเช้านะครับพี่น้องครับถ้าก็เฮ็ดหลายๆอย่างเอานะครับผม ในยุคเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ก็สิบ่ค่อยดีทันใดครับเพราะต้องขยันขึ้นจังน้อยนะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมครับ
พ่อ เวลานอนติดมาเอาก็ไปโรงเรียนหัวพ่อก็พ่อ ก็เย็บผ้าเหรอ
ครับก็หาเงินให้น้องอาร์มกับน้องอ้อมลูกเนาะ นะครับผมพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงสำหรับเท่านั้นพี่น้องเนาะนะครับผมเป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมสู่ต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับกล่าวมาโชคดีมีชัยอยู่เย็นเป็นสุขสวัสดีครับผม